เฮ้ยพวกมึงดูเชี่ยอะไรวะ
เชี่ย
太陽を仮面に受けて願いは一つ
มาถึงเสียที หลังจากที่เราเดินทางด้วยรถทัวร์ป.2 นครชัยแอร์
โอ้กาบาท
นี่นะหรือมนุษย์โลก
โลกมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์โลก
เฮ้ เห็นที่นี่เขาฮิตเซลฟี่กัน ขอยืม iPhone มาเซลฟี่หน่อย
อันนี้ไม่ใช่เซลฟี่อันนี้กล้องโกโปร
อะไร GoPro เฮ้ แว่แต่แว่
ว่าแต่ว่า
หายไปไหนคนหนึ่งวะ
เออว่ะ
มันไปอยู่ที่ไหนเนี่ย แต่อย่างน้อย มาถึงแล้ว ขอสัมผัส พื้นดินของโลกหน่อย พื้นดินมันเป็นไง
โอ้โหมันนุ่มสบายเท้ามากต้า
นิ่ม นิ่มใช่ไหม ขอสัมผัสสองเท้าเต็มเต็ม
โอ้โห
โอ้โหมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงนิ่มนิ่มมากนิ่มไหม
มันสบายเท้ามากโอ้มันนิ่มมากโอ้โห สุดยอดโอ้โห
นิ่มไหมนิ่ม
โอ้ยนิ่มไหมล่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย อันเนี้ยกูเป็นตัวนำ พวกมึงจะมาเปิดชิงกูได้ไงไม่ต้องเลยไอ้สัตว์กล้องพอเลยคัดนี่กูนำเองถอยไปไปเลย dolly อะถอยไปถอยไปถอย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 ดูท้ายด้วยเดี๋ยวชนของมาเลยเอาใหม่ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูนำเองพร้อมไหมกล้องพร้อม speed พร้อม action ซึมเข้ามาซึมเข้ามา
อ๋อได้อะเป็น พูดเสีย
ทุยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง มึงแดกเหี้ยอะไรมาเมื่อเช้าเนี่ยเหม็นชิบหายไอสัตว์เป็นแบคทีเรียทั้งตัวละครที่มึงเอายันชีวิตจริงเลยเนี่ย ไอสัตว์เน่าชิบหายเลยมาพร้อมนะขออีกทีหนึ่งซึมไปเลยซึมไปเลยซึมมา แห่กันทั้งวันเลยไหมเฮีย
คนออกมาแล้ว นี่ก็เคิมด้วย เป็นยังไงลูกพี่
นี่หรือ
โลกมนุษย์
เลอใช่ นี่หรือโลก
โลกมนุษย์
เราได้มาที่
ไม่ใช่ไอ้อ่างเป็นแบคทีเรีย
อ๋อเป็นแบคทีเรียถึงว่าพี่เขาไม่มีงานแล้วตอนนี้
เราจะมาทำอะไร
เราจะมาทำให้ตุ่มต้าไตเป็นติ๋ว
เฮ้ยเราจะทำให้หนุ่มหิวกินน้ำแข็งใส
เราจะทำให้น้องไหมเป็นน้องหมิว
ไม่ใช่เอางี้ถ้าพูดไม่ได้กลับกันเถอะพูดได้ยัง
ได้แล้ว
พูดว่า
เราจะทำให้ตุ่มตาติ๋ว
พวกเราไม่ต้องกลับแล้วมึงกลับไปเลยสัตว์
ทำให้หนุ่มหน้าใสเป็นเซลล์
ช่วยกันหา
นั่นไงนั่นไงเราเจอแล้ว
รักไปไหนเนี่ย
เอาให้มันน่ากลัวโหดเหี้ยมหน่อย
นั่นไงมันอยู่ตรงนั้น ไปเลยไปเอาไปสิสัตว์ไปยืนทำเหี้ยอะไรล่ะ
อะไรวะ
ยังไป
ล้อมันล้อมันล้อมัน เฮ้ยพวกเราดูโอ้โหหน้าใสจริงๆนะพ่อหนุ่มหน้าใสอย่างเงี้ยพวกเราที่เป็นแบคทีเรียเนี่ยอยากจะไปอยู่บนหน้าน้องสามคนจริงๆอย่าขอพี่ไปอยู่บนแก้มน้องได้ไหม เฮ้ยพวกเรา รอพ่อมึงตัดริบบิ้นไง จับมันตั้งค่ายกล
จับแล้วไงต่อ
จับแล้วกระโดดถีบ
จับแล้วกระโดดถีบ
ถีบเตะผลักกิ้งแล้วเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำเหยียบแล้วเหยียบอีกลุมเตะเตะแล้วเตะอีกถีบมัน
แล้วยังไงอีกแล้วยังไง
มันอยู่นู่น
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างไงว่าจะต้องโดนอย่างนี้เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเฮ้ยพวกเรา เข้าไปล็อกมัน
ไป แล้วไปต่อ
ดีมากดีมากเยี่ยม
เดี๋ยวก่อนเป็นแบคทีเรีย มึงเล่นอย่างนี้กับเพื่อนกูเลยเหรอไอ้นม
เฮ้ยกูรู้แล้วต้องมุดเข้าไปแบบแบคทีเรีย
โอ้มึงอะไม่เป็น มึงยังมุดสูงไปเดี๋ยวดูกู
มุดต่ำๆ
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้เหี้ยเบอร์40ไซส์เดียวกับกูเลย
หน้าใสๆแบบเนี้ย พวกพี่แบคทีเรียเนี่ยอยากจะเข้าไปสิงอยู่บนหน้าเหลือเกิน เฮ้ยพวกเรา ล็อกมัน ล็อกไว้หน้าใสนักใช่ไหมเดี๋ยวพลังแบคทีเรียอย่างเราจะเข้าไปอยู่พลังแบคทีเรีย
อะไรไอ้ตังแล้ว
ขู่มันเหรอ
กูร้อน
โอ้ยไอ้หน้าตัวสูงแต่เป็นสิว
เหลือง โอ้โหสิวหรือดาวลูกไก่เนี่ย
หน้าหล่อ
หยุดนะ หยุดการกระทำกากกากด้วยใบหน้าอันกากกากของพวกแกกากกากพอแล้วสองกากพอ
มึงเป็นใครวะ
นั่นน่ะสิ
ไปลุยมันเลยไป ข้าฮีโร่วาซาบิ
ข้าฮีโร่วาซาบิ
วาซาบิของกูของมึง six in one เลยของมึงอะ
ข้าฮีโร่ six in one พวกเราแอนตี้แบ็คเรนเจอร์
โอ้โหแม่งมีระเบิดภูเขาเฮ้ยมึงไม่เผากระท่อมด้วยเลยล่ะฉลองภักดีวิจิตรปะเนี่ย
ไอ้พวกโง่แบคทีเรียไอ้แบคทีเรียฟันห่าง
ไอ้แบคทีเรียฟันเหยิน
ดูดิมันมาอย่างกับท่านเขาแม่งมีปีกข้างหลังมาด้วย
ไอ้เหี้ยเหมือนสภาพคนนั่งโซฟาตลอดเวลา
เด็กร้านเกมนี่หว่า
ไม่เหมือนโซฟาเหมือนเบาะรถเมล์สาย8
โอ้ย
ฮีโร่ยังข้าไม่ยอมให้แบคทีเรียสองโคกอย่างพวกแก
มาทำลาย
ทำร้าย
หน้าใสๆของวัยรุ่น
ฟันไม่ห่างด้วย
นั่นฟันกูฟันมึงไอ้เหยิน
ไอ้พวกแบคทีเรียโสโครก
มึงจะทำไม
มึงอะไร
มึงอะไรทีแล้วทำไมมึงด่ากูฟันเหยินอ่ะมึงไม่ต้องมายุ่งกูทะเลาะกับมันอยู่
มาด้วยกันมาด้วยกัน
ทะเลาะฝั่งโน้นพี่มาด้วยกันพี่มาด้วยกันทะเลาะกับฝั่งโน้นก่อนจะมาพิทักษ์ป้องกันว่างั้น โอ้โห ทำไมเงามึงแน่จริงมีพลังอะไรหรือเปล่ามาสู้กันเลยเปล่ามาไฟกันเลยไหม
ไอสัตว์ขี้ด้วยนะ
ถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยเข้ามาเลยดีกว่า
เอ้ามึงมาตั้งไกลแล้วให้กูเดินไปอีกเหรอ ไอ้เหี้ย
ไป เอ้าตึ๊ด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 ว้ายไปเต้นลีลาดไหมไอ้สัตว์เมื่อเข้ามาเจอสไลด์กวาด
ไปไป
มาเข้ามา
ไปเฮ้ย โอ้โหไม่เก่งมาก
ปล่อยกูปล่อยกูปล่อย
โอ้แกร้ายกาจมาก
อย่างนี้ต้องเจอท่าไม่ตายของแอนตี้แบ็คเรนเจอร์ พลังดาบวาซาบิ
เพื่อพลังหมัด 6 in 1
โอ้ บอยแบนด์ยืนกันเป็นไอสัตว์เลยนะ
ไอสัตว์ยืนเป็นบอยแบนด์
โอ้ยรู้เปล่าทำไมกูเนี่ยถึงหน้าสิวเยอะไม่ได้ใช้โฟมไงแล้วนี่เลยแนะนำเลยขายของนิดนึง นี่ครับการ์นิเย่เมนครับนี่ครับมีสูตรวาซาบิแล้วก็ 6 in 1 มีสูตรที่ช่วยฆ่าแบคทีเรียครับซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวครับ ได้ถึง 99.99% หรือฆ่าได้แก้ว แก้ว10แก้วจุดแก้วแก้ว เดี๋ยวลองใช้กันหน้าพี่ยัดพี่ยัดขอป้ายหน้า
ป้ายนี่แหละใกล้ตีนสะพานลอย
ไม่ใช่รถเมล์
ผ้าใส่อะไรมันบางขนาดนี้เลยเหรอ มันเหมือนสัมผัสเนื้อตรงๆเลย
เดี๋ยว ปึ๊บป้ายหน้าพี่ยัดเสร็จแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
ไฮโฮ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 โดเรนโดเรนเจ
เดี๋ยวก่อนเนื้อมึงออกมาจากไหนเนี่ย
สุดท้ายนี้ครับผมไม่ทราบว่าสี่ห้องหัวใจของคุณผู้ชมเต็มหรือยังครับให้เราได้ฝากกิจกรรมดีๆครับกิจกรรม แอคโนไฟ กล้าท้าลองเข้าไปดูรายละเอียดร่วมเล่นกันครับที่ www.garniermenthailand.com ครับผมนี่ขึ้นตรงนี้เลยฟืบ ขึ้นตรงนี้ดีไหม ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวบังหน้าเรา
เอาลงหน่อยครับพี่เอาลงหน่อย แค่ร่วมกิจกรรมปุ๊บรับโฟมล้างหน้าปั๊บกับโฟมล้างหน้าการ์นิเย่เมนทั้งสูตรวาซาบิและ 6 in 1 ครับผมแค่ร่วมสนุกก็รับโฟมล้างหน้าไปเลยขายของเสร็จแล้ว
เดี๋ยวหาบ่อน้ำก่อนได้ไหม
เล่นเจ็ตสกี
อารมณ์ไหนเนี่ยไม่ใช่พี่เปิ้ลนาคอน
อยากได้น้ำล้างหน้า แถวนี้บ่อน้ำหายากมากพวกเราช่วยกันรวมน้ำ
ไปกันเลยดีกว่า
เฮียน้ำลายกัด
電撃隊。